แม่แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเครื่องเล่นเราอยู่หน้า ตอนนี้เราอยู่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็กำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นอะไรคะ
Buzz Lightyear ค่ะ
Buzz Lightyear อะไรนะ Astro อะไรอย่างเนี่ย Blaster นะคะ
เออไม่รู้
ซึ่งมันเป็นของโปรดของใครคะ
หนู
อ๋อกายชอบเครื่องเล่นนี้ไหม
ยิงปืนยิงปืน
ยิงปืนกายงง
ยิงปืน Buzz Lightyear ชอบ
อ๋อ อันนี้เราเล่นมากี่ครั้งแล้วคะ
โอ้ยหลายมากเลย
ทุกครั้งที่มาดิสนีย์แลนด์ก็คือ
เล่นเล่นทั้งที่
หกครั้งเลยเหรอ
เล่นที่ทั้งที่ฮ่องกงทั้งที่
อ่าแต่ที่ฮ่องกงคิวน้อยนะ ก็ดีฮะ
รอห้านาที
วันนี้จะเล่นกี่รอบดีฮะ
สิบรอบ
โอ้โห เยอะไปค่ะเอออ่า เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
เจ็ดรอบ
เออ
หกสิบเจ็ดรอบ
เรามาแข่งกันดีไหมฮะ แบ่งเป็นทีมดีไหมฮะ
หนูอยู่ที่ป๊าป๊า
เอาทีมป๊าป๊า
เจ็ดรอบ
ฮะ
หกสิบเจ็ดรอบ
โอ้สิบเจ็ดรอบ
เวอร์ไป
เรามาแข่งกันดีกว่าค่ะ เออ ดีไหม มันคือกติกาเป็นยังไงครับหมอ
มันก็คือจะมีเป็นปืนเลเซอร์นะคะ
อ่า
ให้ยิงแล้วมีเป้า
ยิงมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ค่ะ พวกมะนาวต่างนุษย์พวกนี้ค่ะ
มีเป้าให้มีเป้าให้
อ๋อ มีเป้าให้ค่ะ
เหมือนอย่างเงี้ยป๊าป๊า
อ๋อ เหมือนเหมือนอย่างนี้ค่ะ อ๋อ ยิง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 ค่ะ อ๋อ ค่ะอันนี้นะฮะ เข้าไปก็จะเป็นรถที่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคะ ไหนทีวี
ฮะ
สามร้อยหกสิบองศา เอาใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เหมือนกันนะฮะ อ๋อ แล้วก็จะเป็นยังไงฮะอันนี้
อันนี้เป็นปืน
อ๋อ เป็นปืนเนี่ย อ๋อ ปืนเลเซอร์ฮะ
กดแล้วมันก็ยิง
เลเซอร์ อ๋อ กดแล้วก็ยิงค่ะ แล้วต้องยิงไปที่
เป้า
เป้ามันจะมีเป็น
เป้าอ๋อ
แล้วเขาก็จะมีคะแนนขึ้นให้
อ๋อคะแนนขึ้นเหรอคะ แล้ว แล้วเราแบ่งทีมยังไงฮะ แบ่งรถกันค่ะ
หนูอยู่กับป๊าป๊า
ฮะ อ๋อ เกสอยู่กับป๊าป๊าค่ะ ส่วนแม่แอนอยู่กับ
น้องกาย
น้องกายค่ะ วันนี้เรามาเอาคะแนนมาบวกกันนะฮะ
อย่างนี้ก็ บวกไม่ได้หรอก มันเป็นรวมคันเดียวกันรวมเลย น้องกายเนี่ยไม่เคยขี่ไป
อ๋อเหรอ ไม่ไม่มันคนละอัน ฟ้าจำได้คนละจอ เออ แต่ว่าถ้ายิงไม่ได้แบบฟ้าก็ถ่ายวิดีโอเหมือนกันไง ดีไหมยุติธรรมไหมฮะ
ฮะ
ครั้งก่อนหมาม้ายิงได้เยอะมากเลยนะหมาม้าอ่ะเป็นพวกแบบผู้หญิงดุอ่ะ ผู้หญิงแบบยิงปืนเป็นอ่ะ
คอยดูป้าทำอะไรผิดนะ
เอ้าดูสิ
ไข่โป้งไข่
โอ้ไข่โป่งโหดค่ะโหดอุ้ยอะไรอะเนี่ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ Buzz Lightyear ฮะ โอ้ทำไมหน้าขาวไปเลยครับ แสงมันสว่างจ้า โอ้ โอ้ไหน โอ้เจ็ดใจเต้นเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้นี่ดิดูโอ้โหเหมือนไหมอ่าไปเดินค่ะเดินค่ะ อ่าไหนมามาเต้น robot ค่ะ
นี่มันจะเป็นตัว Z แล้วก็มีมันจะเป็นตัว Z เนี่ยวงกลมแล้วก็มี Z
อ๋อตัวแซดเหรอคะโอ้ยิงอ่ะอ๋อ Star Command picked a fine time to send the new recruits. โอ้ยหยิบถ่านกันคนละก้อน Rangers, listen up. แบตเตอรี่ อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือเป้ายิง
อ๋อเป้ายิงอะฮะต้องยิงอย่างนี้นะคะแล้วค่ะเป็นรถแล้วค่ะโอ้
ป๊าไม่ใช่บันได
บันไดเลื่อนเหรอคะอ๋อบันไดเลื่อนอันนี้
ทางเดิน
กาติล่า
เนื้อฟิตเนสเหรอคะอ๋อเดินตามลู่เหรอไม่ใช่ค่ะนี่เล่นเล่น Buzz Lightyear ค่ะโอ้รถไหลมาเต็มเลยค่ะ อ๋อมาไหลมาเต็มเลยค่ะคันไหนดีคะกาย
คันนี้
คันนี้เหรอคะอ๋อเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดแหละอ๋อ
กายมาเนี่ย
อ่าเตรียมตัวนะเตรียมตัวแล้วนะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ฮะ
รู้สึกสนุก
ตื่นตื่นเต้นเหรอฮะ
ไม่ตื่นเต้น
อ่าขึ้นรถแล้วค่ะ โอ้โห ขึ้นรถแล้วโอ้โห ยิงปืนกันยิงปืนเอาคว้าปืนเลยกาย อ่าคว้าปืนตรงนี้นะมีหมุนได้หมุนซ้ายหมุนขวาด้วยนะโอ้โห
ป๊าป๊าไม่
มาแล้วค่ะอ่าหมุนซ้ายหมุนขวาได้ไหมฮะ โอ้นี่เต็มเลยค่ะเอายิงค่ะยิงค่ะยิงค่ะเอายิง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 โอ้ตอนนี้ยิงกันได้แล้วโอ้ ได้ไหมคะ โอ้ป๊าป๊ายิงได้แล้วป๊าป๊ายิงได้แล้ว โอ้ เกสยิงอ่ะ
หนูยิงได้สองอันแล้ว
โอ้ยิงตลอดเลยเหรอคะเกส ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สองร้อย สามร้อยแล้วครับหนึ่งร้อยค่ะโอ้มาม่าก็ยิงต่อไปนะข้างหน้าโอ้นี่ได้ได้แต้มแล้วค่ะยิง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 อ่า โอ้มันใหญ่เลยค่ะโอ้ป๊ายิงได้แล้วโอ้
ป๊าป๊าหมุนหน่อย
อ่ะหมุนหน่อยฮะเอาเกสมาเข้าเองเลยเอา โอ้ป๊ายิงได้อีกแล้วตอนนี้สกอร์อยู่ที่พันห้าแล้วค่ะเกสได้หนึ่งพันกายได้เก้าร้อยแล้วมาม่าได้เท่าไหร่แล้วมาม่า ฮะมาม่าได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ยมาม่าแปดหมื่นแล้วอ่ะเฮ้ยคนอื่นก็ยังหลักพันกันอยู่เลยมาม่าขี้โกง ปีศาจมากันเพียบฮะโอ้ยตอนนี้สามหมื่นสองหมื่นแล้วครับ โอ้ยแม่แอนเป็นแสนห้าแล้วแม่แอนขี้โกง โอ้ โอ้โหยิงค่ะยิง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  ต้องยิงเป้ายากๆหรือเปล่าจะได้แต้มเยอะ อ่ามีตรงไหนฮะเกสเป็นไงฮะ โอ้เกสตั้งใจมากเลย แม่แอนแสนเก้าแล้วค่ะแม่แอนขี้โกง <laughs> เราดูมาป้าได้สี่หมื่นค่ะส่วนเกสได้เท่าไหร่ฮะ
สอง
สองหมื่นเก้าค่ะ อ่ามาแล้วค่ะไหลแล้วค่ะ ยิงอ่ะยิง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  ยิงค่ะยิงค่ะโอ้ ยังคงยิงต่อไปนะคะ อะไรบินเนี่ยนะโอ้ บินยิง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 ค่ะโอ้ โอ้โห ตอนนี้ก็มีนะฮะ ยิงกันใหญ่เลยค่ะ ไม่ โดนเนี่ย เอาห้อยห้อยหัวห้อยหัวเอายิงค่ะ เอาอะไรเนี่ยโอ้ โอ้โห โอ้โห ยังไงเนี่ยโอ้โห อ๋อมีเป้าด้วยนะคะ อ่าเกสต้องหมุนนะคะเกส อ่าหมุนให้พอดีพอดีค่ะมาม้าหมุนได้นะมายิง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  โอ้ตอนนี้เกสได้สี่แสนแล้วค่ะโอ้โห ตอนนี้มาม้าถูกเกสแซงแล้วมาม้ารู้เปล่าเออ ป๊าป๊าเข้าตามมาทันแล้วนะ จบแล้วอ่ะ อ่าดูสกอร์กันเนี่ยมาม้าได้เท่าไหร่คะ
Mission accomplished, Space Rangers.
ฮะ
It's been an honor serving with you.
โอ้ยมองไม่ เห็น
Check a status board to determine your rank.
สามแสนเหรอคะ
Forget to holster those blasters.
สามแสนสี่ ส่วนน้องป๊าป๊าได้สามแสน
Mission accomplished, Space Rangers.
สาม แสน ล้วนๆเนี่ยเกสได้เท่าไหร่ฮะ สี่แสนแปดค่ะ เอ๊เราใครชนะใครชนะใครชนะอาตีมือหน่อยลูกตีมือโอ้โห
หนูสองสี่หนึ่งศูนย์
เป็นไงฮะ
หนูได้สองร้อยสี่
โอ้ได้สองร้อยเหรอเขาเขาได้กันเป็นแสนเลยค่ะกาย
ไกลได้สองพันสี่
โอ้โห สองพันสี่ที่โดนมั้งปะเนี่ยฮะ
หนูได้สี่แสน
โอ้รถแข่งอ่ะชุดรถแข่ง
มามาได้กี่แสนนะ
ประมาณได้สามแสนกว่า
หนูสี่แสน
ตอนแรกหมาม้านะขี้โกงนะสตาร์ทไปก็ได้สองแสนแล้วคนอื่นก็ยังแบบนี้เลย
ไม่ใช่ฉันยิงนี่
อะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย